หงแดงฟอร์มเดือดลิเวอร์พูลชนะ สามประตูต่อสอง แอตเลติโกมาดริดเวอร์จิล ฟานไดค์กับบทบาทพระเอกในค่ำคืนเดือดที่แอนฟิลด์เกมเปิดหัวรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ที่แอนฟิลด์มันไม่ได้จบลงแค่คำว่าสนุกแต่มันคือภาพสะท้อนของทีมลิเวอร์พูลในยุคอาร์เน่ สล็อตที่เต็มไปด้วยพลังเกมรุกอันดุดันแต่ทว่าก็ยังแฝงด้วยบาดแผลเดิมๆในแนวรับก่อนจะถูกเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมคนใหม่โหม่งประตูชัยในนาทีทดเจ็บกลายเป็นฮีโร่ที่กอบกู้สามแต้มสุดล้ำค่า เปิดเกมไฟลุกตั้งแต่หกนาทีแรกกองเชียร์เจ้าบ้านแทบไม่ทันได้หยิบเบียร์จิบจบแก้วแรกสกอร์ก็ขยับถึงสองครั้งในเวลาแค่หกนาทีเท่านั้นนาทีที่สี่โมเมดซาร่าเปิดฟรีคิกไปชนขาแอนดรูโรเบอร์สันแล้วบอลเด้งเข้าแบบงงๆนาทีที่หกซาร่าโชว์ความเก๋าลากหนีแนวรับตาหมีก่อนจะซัดเลียดผ่านยานโอบักกลายเป็นประตูที่สี่สิบแปดของเจ้าตัวในเวทียุโรป สถิติเนี่ยบันทึกไว้ว่านี่คือครั้งแรกตั้งแต่ดิเอโก้ ซิเมโอเน่เข้ามาคุมกับแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ที่ทีมของเขานั้นเสียสองประตูเร็วขนาดนี้ในเกมยุโรปลอเรนเต้ฝันร้ายของเดอะคอปที่ยังคงอยู่แต่ถ้าใครคิดว่าเกมนี้เนี่ยจะสบายๆสำหรับลิเวอร์พูลนั้นต้องคิดใหม่เพราะชื่อของมาร์กอส ลอเรนเต้ยังตามหลอกหลอนเหมือนปี สองพันยี่สิบ ที่เคยยิงดับลิเวอร์พูลมาแล้วทดเจ็บครึ่งแรกลอเรนเต้สอดเข้ามายิงตีไข่แตกให้ตาหมี หนึ่งต่อสอง นาทีที่ แปดสิบเอ็ด เข้ามาซัดสุดๆอีกครั้งตีเสมอ สองประตูต่อสอง สถิติเนี่ยชี้ชัดว่าลอเรนเต้มีส่วนร่วมกับ ห้า ประตูในการบุกเยือนแอนฟิลด์ทำไปแล้ว สี่ ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ซึ่งนี่เป็นสถิติที่มากที่สุดในบรรดาผู้เล่นทีมเยือนที่เคยมาเหยียบสนามแห่งนี้ใน ยู ซี แอล เทียบเท่ากับกาลิมเบนเซม่า ฟานไดค์ปิดบัญชีในแบบกัปตันเกมทำท่าจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มแต่แล้วในนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ฮะโดมินิก โซบอสไลเปิดมุมทางซ้ายพุ่งโค้งอย่างแม่นยำฟานไดค์ขึ้นโขกเต็มศีรษะส่งบอลตรงตะข่ายต่อหน้าเดอะคอปที่เดือดดาลทั้งสนามนี่คือประตูที่สี่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ที่มาจากช่วงนาทีที่ เก้าสิบ ขึ้นไปมากกว่าทีมทุกทีมในพรีเมียร์ลีกแบบทิ้งห่างและนี่แหละมันสะท้อนให้เห็นว่า ดี เอ็น เอ ของทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ ดี เอ็น เอ ของทีมที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ดี เอ็น เอ ที่เป็นทีมอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกนี่คือลิเวอร์พูลวันนี้ เกมนี้บ่งบอกอะไรเราบ้างหงแดงยังคงนิสัยเดิมลิเวอร์พูลยิงประตูท้ายเกมติดต่อกันทุกนัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลแสดงถึงหัวจิตใจนักสู้แต่ก็สะท้อนปัญหาว่าพวกเขานั้นยังปิดเกมไม่ได้เมื่อออกนำขาด แนวรับยังรั่วสล็อตเจอคำถามเหมือนบรรพกาลเจเกนคอปว่าทำไมทีมยังเสียประตูง่ายทั้งที่ออกนำห่าง สถิติแปลกใหม่เกมนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ สี่ร้อยสิบแปด เกมในยุโรปที่ลิเวอร์พูลนั้นลงเล่นโดยไม่มีนักเตะอังกฤษใน สิบเอ็ด ตัวจริงเลยสักคน หมุดหมายส่วนบุคคลยานโอบักเฝ้าเสาให้แอตโกมาดริดครบแล้ว ห้าร้อย นัดแต่กลับเจอของแข็งถูกยิงสองครั้งใน หก นาทีแรกจนช็อก ชัยชนะ สาม ประตูต่อ สอง เหนือแอตเลติโกมาดริดไม่เพียงแต่ตอกย้ำความดราม่าที่เป็นเอกลักษณ์ของแอนฟิลด์แต่ยังทำให้ลิเวอร์พูลนั้นกลายเป็นทีมแรกที่สามารถเอาชนะตาหมีได้แบบ สาม นัดติดในเวทียุโรป และมากไปกว่านั้นฮะฟานไดค์ได้ตอกย้ำว่าเขาไม่ใช่แค่เซนเตอร์ฮาล์ฟที่ยิ่งใหญ่ แต่คือกัปตันที่พร้อมจะพาทีมไปข้างหน้าในยุคใหม่ของอาร์เน่ สล็อต และนี่คือผู้ที่ปิดจบทุกอย่าง ปิดจ็อบทุกเวลา และทำให้ลิเวอร์พูลได้ สาม แต้มในเกมนี้เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันที่โคตรเก่งที่สุดแห่งยุคในลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ณยุคนี้เวอร์จิล ฟานไดค์